อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ครับเรามาเจาะลึกกันนะครับในหัวข้อนะครับสิบ superfood ย้อนวัยล้างไขมันเลวนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับสิบ superfood เนี้ยเนี่ย มันหาทานง่ายมันไม่ยาก แล้วก็เวลาเราทาน superfood พวกนี้นะครับหนึ่งคือมันไม่ใช่เขาเรียกว่าอาหารสังเคราะห์มันเป็นอาหารธรรมชาตินะครับแล้วมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีแบบง่ายๆ แต่ต้องบอกทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเวลาเราฟังว่า superfood เนี่ยโอ้เราจะกิน superfood แต่ว่าเราไม่ดูแลตัวเองเลย เราไม่ออกกำลังกาย เราไม่นอนให้ดี เรากินแต่น้ำตาลกินหวานไอ้อย่างนี้ superfood ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะฮะ เอาเหมือนเอาไฟไหม้อยู่แล้วก็เอาน้ำขันหนึ่งไปราดอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเนี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราดูแลตัวเองดี superfood เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราสุขภาพดียิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าถึงจุดหมายได้ง่ายขึ้นแบบนี้แล้วกัน ถือว่าเป็นเครื่องช่วยน้ำมันหล่อลื่น แต่ไม่ใช่ตัวหลัก เป็นตัวเสริมนะครับ โอเคครับสำหรับอันดับแรกครับเรื่องของ superfood จะหนีไม่พ้นเรื่องของพวกมัทฉะและชาสมุนไพร นะครับตัวมัทฉะเอยตัวชาสมุนไพรเนี่ยมันดีทั้งสองแบบแต่จะต่างกันอย่างนี้ฮะถ้ามัทฉะเนี่ยเขาจะมีเน้นพวกสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเลยนะครับพวกคาเทชินพวกอะไรพวกนี้นะครับซึ่งการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรื่องของการย้อนวัยการคงสภาพเซลล์ต่างๆเนี่ยดีขึ้นนะครับตัวมัทฉะเมื่อเทียบกับชาเขียวธรรมดาอันนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าความเข้มข้นสูงกว่าเพราะว่าเขาเอาทั้งใบมาบดต่างกับชาเขียวแบบชงๆนะฮะ คราวนี้เขามีคาเฟอีนแต่ตัวมัทฉะเนี่ยข้อดีเลยคือคาเฟอีนเขาจะเป็นแบบ slow release ผู้ที่เขาเรียกว่า sense ต่อคาเฟอีนนะครับเวลาดื่มมัทฉะบางทีก็จะไม่ได้มีผลมากเหมือนกาแฟก็ happy กันไปบางคนบอกเอ้ยอยากดื่มกาแฟแต่ดื่มแล้วปวดหัวดื่มแล้วใจสั่นก็ดื่มมัทฉะแทนได้เช่นกันแต่อย่างไรก็ตามหลังบ่ายสามก็ยังไม่แนะนำเพราะว่าอย่างไรก็ตามเขามีคาเฟอีนแล้วถ้ามันมีเยอะเกินไปเดี๋ยวเราจะนอนหลับได้ไม่ดีนะครับ ต่อมาครับนั่นก็คือกลุ่มพวกชาสมุนไพรต่างๆนะฮะชาสมุนไพรเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมีเยอะมากนะครับแต่ชาสมุนไพรที่ดีนะครับหนึ่งคือควรจะไม่มีคาเฟอีนนะครับชาสมุนไพรอีกอันนึงดูตรงใบหม่อนถ้าชาสมุนไพรอันไหนมีใบหม่อนนะครับจะค่อนข้างช่วยคุมหิวได้ดีนะฮะจะค่อนข้างช่วยคุมหิวได้ดีแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าหลับดีสร้างเมลาโทนินได้ดีนะครับแต่ว่าจะต้องต้มนานหน่อยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแบบเนี้ยนะฮะดูส่วนประกอบชาสมุนไพรที่มีใบหม่อนนะฮะมันก็จะแบบเฮ้ยโอเคตรงนี้เนี่ยสารพฤกษเคมีสารต่างๆฟลาโวนอยด์นะครับพวกอะไรพวกนี้มันจะออกมาดีเวลาเราต้มนานสักสิบห้านาทีหรือเป็นพวกชาแช่ชาสมุนไพรสามารถจิบดื่มได้ทั้งวัน พวกชาสมุนไพรมีข้อดีนะครับแตกต่างจากชาเขียวตรงที่ ตรงที่เขาไม่มีคาเฟอีนดังนั้นสามารถจิบดื่มได้ทั้งคืนแล้วยังช่วยของการนอนหลับตัวใบหม่อนเนี่ยนะฮะถ้าเราต้มเกินสิบห้านาทีนะครับแช่ไว้อะไม่ใช่ต้มเดือดนะแช่ไว้เนี่ยนะครับเขาจะมีสารที่ช่วยกระตุ้นนะครับ ทำให้ร่างกายของเราสร้างเมลาโทนินได้เยอะขึ้นซึ่งทำให้เราเข้านอนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คืออย่างแรกชาสมุนไพรและชาเขียว อันดับที่สองครับ superfood อันดับที่สองก็คือ cacao ผง cacao หรือโกโก้สกัดเย็นเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระแบบเยอะอยู่แล้ว อันนี้ตรงไปตรงมานะครับไม่ว่าจะเป็นฟลาโวนอยด์นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับซึ่ง cacao เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเป็นโกโก้สกัดเย็น โกโก้สกัดเย็นจะไม่เหมือนโกโก้สกัดร้อนโกโก้สกัดร้อนก็คือขายตามห้างทั่วไปแต่ cacao เขาจะสกัดเย็น ถามว่าดีกว่าแค่ไหนตรงไปตรงมาฮะสกัดเย็นคุณค่าจะเหลืออยู่มากกว่าการสกัดร้อนแน่นอน ดังนั้นสามารถดื่มได้ไหมดื่มได้แต่ไม่ใช่ดื่มเท่าไหร่ก็ได้เพราะ cacao เขามีแคลอรี่ดังนั้นดื่มในเวลา ทานอาหารไม่อย่างนั้นหลุด ไอ เอฟ นะครับแล้วก็ไม่เติมนมไม่เติมน้ำตาลจะเติมนมได้บ้างไหมได้นะฮะถ้าอยู่ในมื้ออาหาร ก็โอเคแต่น้ำตาลไม่แนะนำนะฮะมันจะแรกๆมันจะขมหน่อยนะฮะซึ่งผมแนะนำให้ทานท้ายมื้ออาหารเพราะอะไร เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบตัวจบมื้ออาหารนะเป็นเหมือนอาหารแทนอาหารหวานแล้วเราจะไม่อยากทานอาหารต่ออันนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัว cacao นะครับก็ถือว่าเจ๋งเด็ดมากๆนะครับก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไป นะครับอ่าแล้วก็แนะนำให้ดื่มมื้อเย็น มื้อเย็นมื้อเย็น เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราดื่มมื้อเย็นอ่ะมันจะ เขาเรียกว่านอนหลับได้ดีเขามีแมกนีเซียมสูงดังนั้นเนี่ยเวลาเราดื่มมื้อเย็นเนี่ยนะครับแมกนีเซียมเนี่ยจะช่วยเรื่องของการนอนหลับ นะครับการลดการเป็นตะคริวกลางคืนแล้วก็การขับถ่ายนะฮะตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อันดับที่สามครับนั่นคือพวกแอลมอนด์นะครับเมล็ดแอลมอนด์เนี่ยมันเพิ่มไขมันดีดังนั้นมันจึงล้างไขมันเลวนะครับ สารพฤกษเคมีต่างๆมันทำให้ร่างกายของเราสดชื่นอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยวันละหนึ่งกำมือกำลังสวยเกินนั้นก็ไม่โอเค บางคนถามกินแอลมอนด์หนึ่งกำมือกิน พิสตาชิโอหนึ่งกำมือกินแมคคาเดเมียหนึ่งกำมือกินถั่วลิสงหนึ่งกำมือไอ้อย่างนี้มันเยอะเกินไปคือพวกถั่วอันนี้เขาเรียกกลุ่มถั่วเปลือกแข็งแอลมอนด์พิสตาชิโอวอลนัทแมคคาเดเมียหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือถั่วลิสง พวกนี้คือรวมกันวันหนึ่งคือหนึ่งกำมือมากไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีเพราะแคลอรี่เขาก็สูงพอสมควรเหมือนกันนะครับต่อมาครับอันดับที่สี่คือควินัว ควินัวเนี่ยเป็นธัญพืชที่มีแบบโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย คือเขาเรียกว่ามันเป็น good carb อะคือถ้าจะกินแป้งนะบางคนบอกเนี่ยคนไทยต้องกินข้าวต้องกินแป้งต้องกินนู่นกินนี่ไม่มีคนไหนต้องกินอะไรหรอกนะฮะอาหารหลักอ่ะมันมี main อยู่สามอย่างนะโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตนะครับ อย่างที่ผมบอกครับโปรตีนต้องอิ่มนะฮะโปรตีนธรรมชาติไม่ใช่ผงชงไขมันดีนะครับก็ต้องทานนะครับจากธรรมชาตินะครับหรือว่าจากน้ำมันสกัดเย็นหรือจากอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้มันมาจากธรรมชาติแล้วกันนะครับอันดับที่สามครับนั่นก็คือ เรื่องของ คาร์โบไฮเดรตซึ่งคาร์โบไฮเดรตที่ดีนะที่ดีนะฮะ ผมว่า top three เลยคาร์โบไฮเดรตที่ดีอันดับแรกคือควินัวเพราะว่าอะไรหนึ่งคือเขาเป็น good carb คาร์โบไฮเดรตชั้นดีอยู่แล้วอันที่สองคือเขามีกากใยสูงอันที่สามเขามีแร่ธาตุสูง ซึ่งดีมากๆสำหรับผู้ที่เริ่มทานนะฮะก็อาจจะหุงควินัวกับข้าวรวมกันครึ่งๆก็ได้หุงง่ายหุงเหมือนข้าวเลยนะฮะหรือถ้าเกิดกินจนช่ำชองแล้วก็หุงเดี่ยวเลยมันจะกรุบกรุบหนุบหนุบหนิบหนิบหรือบางคนก็ไม่อยากจะกินเป็นข้าวนะคือผมแนะนำให้กินเป็นข้าวกับกับก็ดีหรือว่าเอาควินัวเนี่ยใส่ลงไปในเขาเรียกว่าสลัดก็ถือว่าดีนะครับเป็นแบบมันจะมี texture ของความกรุบกรอบนะครับก็ดีมากๆนะฮะอันนี้ก็คือตัวอันดับที่สี่ที่ผมแนะนำนะครับซึ่งพวกนี้มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะทำให้ร่างกายของเราได้รับแร่ธาตุที่แบบเพียงพอแล้วก็ทำให้ สมองของเรานะครับดีขึ้นนะครับ แล้วใครก็ตามที่ยังอยากจะทานข้าวแล้วสวิชมาเป็นตัวนี้มันก็จะทำให้เราลด เขาเรียกว่าการพุ่งขึ้นหรือว่า insulin spiking หรือว่า sugar spiking ในร่างกายได้มากเมื่อไหร่ก็ตามที่ ภาวะอินซูลินของเรามันไม่ spiking อ่ะ ชีวิตเรามันจะดีครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อินซูลิน spiking เนี่ยร่างกายของท่านเนี่ยจะหิวง่ายท่านจะหิวทุกสองชั่วโมงท่านจะทำ ไอ เอฟ ไม่รอดท่านจะหงุดหงิดง่ายท่านจะโมโหหิวง่ายเนี่ยนี่คือปัญหา นะครับดังนั้นควินัวนะครับผมก็แนะนำนะครับมาต่อกันที่อันดับที่ห้าครับ นั่นคือปลาแซลมอน นะครับปลาแซลมอนเนี่ยจริงๆก็ต้องใช้คำว่าเป็นปลาน้ำเย็นดีกว่านะฮะคือปลาน้ำเย็นเนี่ยแตกต่างจากปลาน้ำอุ่น เพราะอะไรเพราะว่าปลาน้ำเย็นเนี่ยเขาจะต้องสร้างไขมันดีเยอะมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเขาอยู่ในที่เย็นแล้วถ้าเกิดร่างกายเขาไม่มีไขมันดีที่เพียงพอเนี่ยเลือดเขาจะแข็งตัว คราวนี้เวลาไขมันดีที่สร้างในปลาน้ำเย็นเนี่ยนะครับมันจะมีสารที่ชื่อว่า อี พี เอ กับ ดี เอช เอ สูงซึ่ง อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ที่สูงนี่แหละครับที่จะบำรุงร่างกายของเรา ซึ่งในปลาน้ำจืดเนี่ยถึงจะมีไขมันพวกนี้ก็ตามแต่ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เนี่ยปริมาณเขาจะต่ำ ดังนั้นนะฮะผมก็เลยแนะนำว่าเออมันอาจจำเป็นที่จะต้องลงทุนนิดหนึ่งในกลุ่มของพวกปลาแซลมอนนะฮะแต่จริงๆอ่ะปลาทูก็ได้นะฮะปลาแมคเคอเรลที่อยู่ในปลากระป๋องก็ได้แต่ปลากระป๋องก็ต้องเลือกที่มันไม่ผสมน้ำตาลอะไรพวกนี้นะฮะในกระป๋องอ่ะนะฮะเพราะนั้นปลาแซลมอนจึงอาจจะเป็นทางเลือกที่เฮ้ยเข้าท่านะฮะหรือว่าปลาทะเลของญี่ปุ่นปลาฮามาจิปลาอะไรพวกนี้นะฮะใครกินปลาดิบก็สามารถที่จะเลือกทานได้นะฮะสัปดาห์หนึ่งอ่ะก็ขอสักสองวัน กำลังสวยนะฮะทานพวกปลาเนี่ยสองวันไม่จำเป็นต้องทานทุกวันนะฮะหรืออาจจะเสริมเป็นพวกแบบอาหารทะเลอย่างอื่นเนี่ยปนไปนะครับอ่าเนี่ยก็คือห้าข้อแรกแล้วนะมีอะไรบ้างนะ มีชาสมุนไพรชาเขียวนะครับข้อแรกข้อที่สองผงคาเคานะข้อที่สามแอลมอนด์ข้อที่สี่ควินัวนะครับข้อที่ห้าก็คือปลาทะเลน้ำลึกน้ำเย็นปลาแซลมอนนะครับแล้วเดี๋ยวบทต่อไปเรามาต่อกันข้อที่หกถึงข้อที่สิบกันครับ